สวัสดีครับวันนี้ผมมาแกะกล่อง Osuka Osuka เป็นผลิตภัณฑ์ไทยทำ 1,700 กว่าบาท 1,721เท่าไหร่นี่ สว่านไร้สาย แปรงถ่าน ขนาด 802-D2 D2 นะนี่ ก็แพ็คมาดีมีการกระแทกด้วยเนาะ โอ้โหว่าไงคะคุณนาย คุณนายว่าไง มาแกะดูเลย Osuka แทน นี่มีคู่มือเนาะ มีคู่มือ โอ้ตรงตามปกแล้วก็มีสว่านแล้วก็มีตัวนี้ ตัวไขควง มีแบตเตอรี่ที่ชาร์จแบตเตอรี่2ก้อน นี่ก็เป็น ประกัน เพิ่มเป็น7 เดือนประกัน7 เดือนนะ ไม่รู้ประกันอะไรบ้างอันนี้เป็นนามบัตร กรณีชำรุดเสียหายมีนามบัตร กรณีสินค้าหายไป จะแจ้งเรา จ้าลูก อ๋อไม่ใช่อันนั้นเป็นปลาพยูนลูก นี่คู่มือการใช้ นี่อะไรเนี่ย ทำไมมันอันเล็กๆเอง ทำไมมันเล็กจัง ทำไมมันเล็กจัง
ไม่
เดี๋ยว ทำไมมันเล็กๆจัง
ไม่
นี่ขันน็อต อันนี้ เจาะไม้ อันนี้กระแทก ทดลอง
น้องเลระวังลูก ระวังพ่อล็อกไม่สนิทมันถอยออกมา โอเคยัง
สวย โอเคก็ได้ค่ะ